แล้วก็นะน้ำตาของฟีนิกซ์ เลือดของฟีนิกซ์คือยารักษาส่วนน้ำตาก็คือพิษเป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะงั้นการประมูลครั้งเนี้ยถึงได้เป็นที่จับตาของหลายๆคนยังไงล่ะ งานประมูลเนี้ยคือคนในพรรคเป็นคนจัดเหรอ ไม่ขอรับคนที่ส่งคำเชิญออกไปนั้นคือเจ้าของโรงแรมจากที่ข้ารู้ในระยะเวลา 2-3 ปีจะมีการจัดขึ้นครั้งหนึ่งแต่ที่ผ่านมาสินค้าที่นำมาประมูลก็เป็นแค่ของทั่วไป งานสินค้าครั้งนี้จะมีลูกนกฟีนิกซ์ไหมนะ ไม่มีขอรับฟีนิกซ์นั้นถือเป็นตระกูลที่สูงส่งแค่ประมูลน้ำตากับเลือดก็ยังถือว่าอันตรายใครจะกล้านำลูกฟีนิกซ์มาประมูลกัน ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันใครกันที่จะกล้าทำแบบนั้น สัตว์อสูรงานประมูล เป็นไปไม่ได้หลายปีก่อนมีชาวบ้านที่ร้องเรียนกับข้าข้าก็ได้ห้ามไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ครั้งนั้นเป็นการประมูลที่ผิดกฎของตระกูลหลินตั้งแต่นั้นมาเป็นที่พรรคหลิงเฟิงก็เข้มงวดกับเรื่องการประมูลสัตว์อสูรเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่เคยมีเหตุผลอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าครั้งนี้งานประมูลได้ถูกจัดขึ้นอีกครั้งดูเหมือนว่าตระกูลหลินจะไม่ทำตามกฎของพรรคเลยนะ เรื่องนี้ และที่สำคัญสินค้าที่จะนำมาประมูลในครั้งนี้ยังมีน้ำตากับเลือดของฟีนิกซ์อีกด้วยนะ มันต้องมาจากภรรยาของท่านเป็นแน่ เอ๊ะ ถ้าหากเป็นเรื่องจริงงั้นนางก็ได้รับบาดเจ็บหนักนะสิ <laughs> ฟีนิกซ์จะเลือดออกได้นั้นต้องมีบาดแผลลึกพวกเราจะต้องรีบตามหานางให้เจอ หากเป็นเลือดของนางจริงนั่นก็หมายความว่าตระกูลหลินร่วมมือกับโจร แต่ว่าก่อนหน้านี้พวกเขายังมาคุยเรื่องงานแต่งของพรรคเราทำไมพวกเขาต้องหักหลังเราด้วยล่ะ แต่งงานหลินเทียนมาสู่ขอหลิงเอ๋อแล้วเหรอ ใช่แต่ว่าหลิงเอ๋อนะไม่ยินยอมเทียนหนาก็เลยบอกว่าไว้คุยกันทีหลัง เจ้าหลิงเอ๋อเจ้าแม่แห่งการแสดงปฏิเสธการแต่งงานกับหลินเทียน สรุปตอนนี้สกุลหลินก็น่าสงสัยเราจะต้องทำให้แน่ใจว่าเลือดนั้นมาจากไหนกันแน่ ก็จะไปตรวจสอบโรงแรมมันเดี๋ยวนี้ โง่นั่นมันเป็นการทำให้ศัตรูแตกตื่นนะ แล้วก็พวกผมดำยังตามหาตัวท่านอยู่ตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ฟื้นตัวไปก่อนเถอะนะ แต่ว่าภรรยาของข้า วางใจเถอะนะข้ามีแผน ท่านจะแอบเข้าไปงานประมูลเหรอ แค่เจ้าให้ความร่วมมือกับข้าก็พอ เรื่องนั้น ข้าจะปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะ เจ้าจะทำอะไรกับยาพิษพวกนี้ล่ะ ถึงเวลาอาหารของเฟยเอ๋อแล้วนะแล้วข้าเองก็ต้องปรับพิษในร่างกายแล้วด้วย เฟยเอ๋อจะกินอาหารที่เป็นพิษเก็บไว้ในตัวและมันจะทำให้นางเปลี่ยนร่างได้อย่างอิสระ นางสามารถผสมพิษให้ข้าได้และก็สามารถดูดซับพิษมากมายได้ ฟุบ ข้ากับนางจะแยกจากกันไม่ได้ อย่างนี้นี่เองถ้างั้นต่อไปเจ้าจะมาเยี่ยมนางบ่อยๆก็ได้นะกัดเสร็จแล้วค่อยไป <laughs> เฮ้ยโจรชัดๆใครใช้ฝอยเอ๋ยของเจ้าหลงเสี่ยวเอ๋ยของข้ากันล่ะ พิษกับยาช่างเหมาะสมกันจริงๆ ก่อนหน้านี้ที่เฟยเอ๋ยเชื่อฟังท่านก็เพราะเสี่ยวเอ๋ยสินะ เฟยเอ๋ยน่ะอยู่ระดับ7แล้วนะ แล้วก็รีบฝึกฝนให้เสี่ยวเอ๋ยเถอะ จะว่าไปก็ใช่เสี่ยวเอ๋ยของข้าต่อไปจะให้กลัวเมียคงไม่ได้ ด้วยยาวิญญาณที่เพียงพอเจ้าสามารถเพิ่มระดับให้เขาได้นะ น้ำพิษก็จะเปลี่ยนเป็นยา แต่ว่าตอนนี้ข้ามีแค่พิษ ยาวิญญาณเหรอ <laughs> เอ๊ะ <laughs> ก่อนหน้านี้ที่จัดการพระกระสุนไปเจ้ารับของตอบแทนจากเหวินซูแทนข้าไปไม่ใช่เหรอ ระวังให้ผู้อื่นรับแทนความทำช่วยผู้อื่นห้ามหวังผลตอบแทน ข้าพูดผิดนะของที่เขารับไปเองไม่เกี่ยวกับข้า ความจำเจ้าดีจังเลยนะ ฮ่าขอบใจนะยุนจุ๊บจุ๊บ เสี่ยวเอ้ย ถึงระดับ4แล้วล่ะ แต่แค่แป๊บเดียวเพิ่มขึ้นมาตั้ง3ระดับ เสี่ยวเอ้ยหล่อจริงๆ ต่อไปถ้าข้ามีหญ้าวิญญาณอีกข้าจะให้พวกเจ้ากินจนหนำใจไปเลย <laughs> สัตว์เลี้ยงสุดที่รักที่ข้าอุตส่าห์เลี้ยงมา ถูกสองคนนี้เอาไปแล้ว <laughs> ว่าไงนะคะ ท่านพี่ฟินิกซ์หายตัวไป ขอรับ ก่อนหน้านี้พวกเราได้รับรู้ถึงการลักลอบเข้ามาของใครบางคน ตอนนี้พวกเรายังหาท่านไม่เจอ แล้วยังไม่รีบไปหาอีก ขอรับ ถ้าหลิงเอ๋อไปเต้นรำที่นั่น ท่านพี่ช่วยไปรับหลิงเอ๋อจะได้ไหมคะ หลิงเอ๋อข้ามีธุระสำคัญที่ต้องทำ คงไม่มีเวลามาดูแลเจ้า เจ้าไอ้เทียนหายส่งคนไปรับเถอะ ท่านพี่ฟินิกซ์ มีคนลักลอบเข้ามา ธุระสำคัญ หรือว่าท่านฟินิกซ์จะไปหาแม่นางคนนั้น ถ้าหากตระกูลหลินเกี่ยวข้องกับลูกนกจริง งั้นเขตอาคมก็เป็นฝีมือของพวกเขางั้นสิ พวกเขารู้เรื่องตอนที่ฟีนิกซ์ไม่สามารถฟื้นตัวเองได้ไหมนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ควรจะรีบนำลูกนกตัวนั้นออกจากขอบเขตให้เร็วที่สุดไม่ใช่หรอ ปิ้ง อายุน นี่ท่านบอกว่าศัตรูอาจจะยังไม่ได้ออกจากเมืองนี้ พวกเขาอาจจะมีแผนอื่นอีกไหม ก็อาจจะ สัมผัสที่หกของข้าแม่นจริงๆ ลิงเอ๋อไม่มาที่นี่ หลินเทียน ก็รับนายท่าน นางคงจะหลบหน้าข้าแน่ๆนายท่านไม่ต้องใจร้อนไปนะ ยังไงก็ต้องตกเป็นของท่าน ข้านึกว่าจะเป็นอย่างที่พ่อข้าว่าไว้ซะอีก ดูเหมือนว่าตระกูลหลินตั้งใจแต่งงานกับนิกายฟีนิกซ์ ข้าจะไปซื้อของเจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องขยับไปไหนนะ เอ๊ะ ฟุบ ใบไม้บิน สถานที่ถูกจัดขึ้นตามความต้องการนี่คือรายชื่อของสินค้าทั้งหมดขอรับ กระต่ายระดับ3นกสีแดงเสือขาว งาช้างระดับ5อุ้งเท้าหมีระดับ5บัวหิมะระดับ7เห็ดหลินจือระดับ9มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย นกน้ำตาเลือด นก สัตว์อสูรที่ยึดมาในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของระดับต่ำระดับสูงนั้นค่อนข้างหายากครับ งั้นเด็กของตระกูลลวกกับแกะของเขาล่ะ ข้าได้ออกคำสั่งให้พวกเขาตามหาสัตว์อสูรระดับสูงแล้ว ก่อนหน้านี้แกะตัวนั้นก็ได้ถูกทหารจับตัวไปแล้วส่วนเด็กนั่นก็ยังหาไม่เจอ แล้วทำไมเจ้าไม่ดูให้ดีถ้าหากไม่มีเด็กคนนั้นเจ้าแกะนั่นมันก็ไม่เชื่อฟังใครก็ยังเป็นประโยชน์อยู่นะ เป็นความผิดของข้าเองข้าจะหาเขาให้เจอครับ คนที่ปล่อยเทียนหยางไปคือทหารของลินเทียนเองสินะขนาดเด็กยังหลอกใช้งานน่ารังเกียจจริงๆแล้วเรื่องที่ท่านฟินิกซ์ได้นำตัวสองคนนั้นออกไปนายท่านจะทำอย่างไรต่อไปขอรับ จะต้องรีบสืบหาเหตุผลนั่นให้ได้เพราะตอนนั้นก็ดูรีบร้อนมากดูเหมือนสองคนนั้นจะไม่ใช่คนธรรมดาแน่การร่วมงานครั้งนี้ถือเป็นงานใหญ่ใช่พลาดไม่ได้ ขอรับ ดูเหมือนหลินเทียนจะได้รับการปกป้องแต่ว่าการร่วมงานที่ว่านั่นเขาร่วมงานกับใครกันนะ วันต่อมา เมื่อก่อนการประมูลจะถูกจัดในโรงแรมแต่ครั้งนี้เพื่อให้มันเป็นความลับสถานที่ก็เลยถูกเปลี่ยน เทพแห่งพิษอยู่เหิงส่วนแม่นางคนนี้คือผู้รับใช้ของข้า ยินดีต้อนรับ อีกครึ่งชั่วโมงงานประมูลจะเริ่มก่อนรับถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็เรียกได้ทุกเมื่อ เจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้าจะไปสืบล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ้าก็รีบตามมาช่วยข้าล่ะนะ นี่นางจะไปสืบหรือจะไปจับกันแน่เนี่ย ใบไม้บินฝึบ เร็วหน่อยสิระวังด้วย ห้องเก็บของเหรอเนี่ย ว้าว ไปสิไปกินนี่หนำใจเลย <laughs> จิบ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 ในกรงนั่นหรือว่าจะเป็น เงี้ยวเงี้ยวมูมู เอ๊ะ โอกาสดีละ คาถาล่องหนหายไปแล้วฟุบ ใครนะ วางลงนะ ปัก เจ้าบอกให้ข้าวางก็วางไง <laughs> จับนางไว้แล้วเอาของคืนมา ของที่อยู่ในมือข้าแล้วก็ต้องเป็นของข้าสิ เสี่ยวเอ้ยเฟยเอ๋อ มีกันแค่ไม่กี่คนแต่จะมาแย่งของคืนเนี่ยนะ ถามลูกรักของข้าหรือยังล่ะ เสี่ยวเอ้ยเฟยเอ๋อเปิดทางให้ข้าที เอ๊ะฟุบซืออ้า น้ำมีสัตว์อสูรระดับสูงถึง2ตัว มีผู้บุกรุก มาเรียกมันจริงๆนะ นี่มันถิ่นของตระกูลหลินนะเจ้าคิดว่าตัวเองจะหนีไปได้หรือไงกัน ใครบอกว่าข้าจะหนีกันล่ะ ฟุบ เฟยเอ๋อปล่อยพิษซะ วันนี้ข้าจะทำให้ที่นี่คลึกครื้นเอง อะไรนะงู ฟุบอาปล่อยข้านะ ทุกท่านงานประมูลได้ถูกยกเลิกแล้วถ้าไม่อยากเข้ามาเกี่ยวข้องก็รีบไปจากที่นี่ซะ นางเป็นใครนะ ทำลายธุรกิจผิดกฎหมายแต้มบุญบวก100ขโมยสมุนไพรและทำร้ายคนอื่นด้วยพิษแต้มบุญลบ300อะไรกันเนี่ยมาคะแนนข้าทำไมเนี่ยข้าแค่มาหลักฐานนะแต่พวกนั้นก็เป็นคนเลวด้วย สมุนไพรนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนเรื่องพิษและทำลายงานรวมไปถึงผู้บริสุทธิ์ระบบได้มีการลงโทษที่เหมาะสมแล้วขอให้ท่านยอมรับมัน เพิ่งได้คะแนนมาก็ถูกหักไป <laughs> การเคลื่อนไหวนี่มันเกินไปไหมเนี่ย ยังไงซะก็ต้องรายงานหยานหูก่อน <coughs> บอกมาน้ำตากับเลือดฟีนิกซ์อยู่ที่ไหน อย่าหวัง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ท่านหัวหน้าช่วยข้าด้วย ข้าคือเจ้าเทียนหายแล้วเจ้าเป็นใครทำไมต้องมาทำลายที่นี่ด้วย ท่านครับนางเป็นโจรที่มาปล้นของของเรา งั้นโจรคนนี้ก็จะขอบอกอะไรท่านอย่างหนึ่งนะท่านหัวหน้าพรรคที่นี่น่ะมันที่ที่ตระกูลหลินจัดงานประมูลสัตว์อสูร ว่าไงนะ แล้วก็สัตว์อสูรในกรงนี้ก็คือสินค้าที่พวกเขาประมูลกัน จิบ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  ฟูเอ๊ะ ท่านครับนางโกหกนี่คือคลังเก็บของที่เอาไว้เก็บสัตว์อสูรและวัตถุดิบกรงเหล่านั้นมีแค่ไว้เพื่อปกป้องกันขโมย นั่นนะสิพวกเราก็แค่มาที่นี่เพื่อซื้อสินค้า ไม่จะเคยได้ยินเรื่องงานประมูล เฟยเอ๋อเสี่ยวเอ้ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นลูกนกฟีนิกซ์หรือสัตว์อสูรหายากไม่นึกว่าจะเป็นกับดักเวทมนต์สองชั้น ฟุบ เจ้าจังกล้านางขโมยสมุนไพรแต่ไม่ให้สัตว์อสูรทำลายที่นี่แล้วก็พ่นพิษใส่พวกเราขอให้ท่านจัดการนางด้วย ทั้งหมดก็เป็นฝีมือข้าก็จริงแต่มันก็แค่ยาชาแต่ที่ข้ามาพูดทั้งหมดนี้คือความจริงขอแค่ท่านไปสืบดูก็จะรู้ หนึ่งปีศาจเลิกพูดมากได้แล้ว ฟุบ หัวหน้าพรรคความมุ่งมั่นที่จะฆ่าของท่านมันเยอะไปนะ ฟุบ เจ้าเป็นใครกันแน่เราทำลายกรอบป้องกันนั่นไม่ได้มีผู้มีฝีมือปกป้องนางอยู่ ฟุบ ข้าคือคนทำนายในฟีนิกซ์ไง คือคนที่จะนำมาสู่เบาะแสและโค่นล้มทุกอย่าง ทำไมเจ้าถึงรู้เรื่องคำทำนาย นางเองเหรอ แน่นอนว่าข้าได้ยินมาจากปากของฟีนิกซ์โดยตรง สิ่งที่ข้าได้ทำไปทั้งหมดนั่นคือความปรารถนาของฟีนิกซ์หวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบของตระกูลหลินนะ ข้าจะตรวจสอบแน่ แต่เจ้าต้องกลับไปที่พักหลิงเฟิงกับข้า ได้ ข้าจะไปกับท่าน เฟยเอ๋อเสี่ยวเอ้ย ส่วนตระกูลหลินก็ทำความสะอาดซะ ขอรับ เจ้าเทียนหายก็ดูแปลกๆนะ นางใช้คำทำนายแต่ยังก่อปัญหาในบ้านตระกูลหลิน และยังกล้ากลับไปที่พักหลิงเฟิงกับเจ้าเทียนหาย ในโลกเนี่ย คงจะไม่ใช่เรื่องใดที่นางไม่กล้าทำ